สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดบวบหมูสับนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ ใครๆก็ทำกันค่ะ เนี่ยค่ะ บวบแล้วก็หมูสับกระเทียมนะคะ เราก็จะไปทำทานกันค่ะ
Okay.
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปตั้งกระทะ เราผัดด้วยน้ำมันหมูนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ผัดบวบหมูสับค่ะ
Okay.
ค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่หมูสับพร้อมกระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ ค่ะไม่ต้องให้หมูสุกดีนะคะแล้วก็บวบลงไปเลย เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ
Okay.
เร่งไฟแรงๆเลยนะคะพอเราใส่น้ำลงไปแล้ว
Okay.
เสร็จแล้วเราจะปรุงเครื่องค่ะ ผงซุปค่ะ ผงซุปหมูค่ะ ประมาณช้อนกาแฟเล็กๆนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ประมาณเอานะคะ เราไม่ได้มีสูตรค่ะ น้ำปลานิดหน่อย น้ำมันหอยกับรสผงซุปหมูเขาก็จะมีรสชาติอยู่แล้ว ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าบวบจะสุกก็จะเป็นอันเสร็จค่ะ เพราะเราปรุงแล้วแล้วก็ชิมหน่อยนะคะ
Okay.
เพื่อนๆว่าถูกรสชาติถูกปากเราไหมเราไม่ทานหวานไม่ทานเค็ม ค่ะ เดี๋ยวเรารอบวบสุกนะคะเพื่อนๆ สุกแล้วค่ะ ผัดบวบหมูสับของเรานะคะ สุกแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำเป็นทั้งนั้นนะคะ
Okay.
โอเคค่ะ นำใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ชามพร้อมเสิร์ฟค่ะ ทานกับข้าวร้อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบทานข้าวหรือว่าลดแป้งก็สามารถทานเฉพาะกับได้นะคะ
Okay.
บวบเขามีใยอาหารมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ หอมกระเทียมหมูสับเราเยอะๆ ทานเปล่าๆเพื่อควบคุมอาหารเพื่อควบคุมน้ำหนักได้นะคะ ไปทานข้าวกันค่ะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ